วันนี้ วันที่ เจ็ด มกราคม นายแพทย์ ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า กล่าวระหว่างการแถลงข่าวสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ชี้แจงสาระสำคัญของข้อกำหนดออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่ สิบเจ็ด โดยสาระสำคัญของข้อกำหนดฉบับนี้การยกระดับการบังคับใช้มาตรการป้องกันโรค เน้นย้ำว่าประชาชนต้องมีแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือเพื่อติดตามตัว เดิมใช้แอปพลิเคชันไทยชนะอยู่ แต่หลังจากนี้ต้องมีการติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะด้วย โดยให้ประชาชนติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะควบคู่การใช้แอปพลิเคชันไทยชนะโดยเฉพาะบุคคลที่อยู่ในเขตพื้นที่สถานการณ์ที่กำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด ถ้าติดไวรัสแล้วไม่ลองแอปพลิเคชันจะมีความผิดทางกฎหมาย